นักลงทุนอาจจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับการล้มเหลวของแบงก์ที่สหรัฐแบงก์ที่ยุโรปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจากเหตุการณ์รอบล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเลยบอกว่าเป็นจังหวะในการซื้อมากนะครับแล้วผมเชื่อว่านักลงทุนฝรั่งก็จะกลับมานะครับอาจจะกลับมาประมาณสักอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับวิกฤต แบงก์ล้มที่สหรัฐนะครับกับที่ยุโรปเนี่ยยังห่างไกลกับสมัยซับไพรม์ห่างไกลมากๆนะครับ สิ่งที่เราแนะนำก็คือเรื่องของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับคือปรับพอร์ตนี่ยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องมีโรงไฟฟ้าอยู่ใน portfolio นะครับเนื่องจากว่าตัว margin เนี่ยของเขาจะดีขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของแบงค์ที่ยุโรปกับแบงค์ที่สหรัฐเนี่ยนะครับนำไปสู่เรื่องของการ จังหวะในการลงทุนนะครับสังเกตนะครับว่า ถ้าดูวิกฤตนะครับในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเซ็ตเราเจอวิกฤตเยอะเหลือเกินนะครับประมาณสัก แปดเก้า ครั้งนะครับสไลด์นี้ทำเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับซึ่ง วันนั้นเนี่ยนะครับเซ็ตลงมาแถว พันห้าร้อย ต้นๆนะครับถือเป็นจังหวะซื้ออันดับที่สามนะครับหรืออันดับที่สี่ในรอบ สิบสอง ปีเลยนะครับเพราะว่าสังเกตนะครับว่าตัวที่ Price per book หนึ่งจุดสามเจ็ด เนี่ยเท่ากับสมัยที่การเกิดซับไพรม์รอบสองนะครับซึ่งณตรงนั้นเนี่ยนะครับ นักลงทุนอาจจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับการล้มเหลวของแบงก์ที่สหรัฐแบงก์ที่ยุโรปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจากเหตุการณ์รอบล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเลยบอกว่าเป็นจังหวะในการซื้อมากนะครับแล้วผมเชื่อว่านักลงทุนฝรั่งก็จะกลับมานะครับอาจจะกลับมาประมาณสักอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าในช่วงวัน สิบสี่ มีนาคมนะครับ สิบสี่ มีนาคมนะ Price per book เราอยู่ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ สมัยที่เราเกิด Lehman Brothers Crisis นะครับ Subprime ตรงนั้นนะครับตอนนั้น Book Value เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับจะสังเกตนะครับว่านักลงทุนที่หาจังหวะซื้อ ในจังหวะที่เกิด Crisis เนี่ยนะครับมักนำไปสู่เรื่องผลตอบแทนที่ดีนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่การเกิดวิกฤต แปด ครั้งที่ผ่านมานะครับ จะสังเกตนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยสามเดือน หก เดือน สิบสอง เดือนเนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับก็คือว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสามเดือนเนี่ยผลตอบแทนประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกเดือนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าวิกฤตเนี่ยนำไปสู่โอกาสในการลงทุนนะครับภาพนี้เป็นภาพที่เรียกว่าการดูวิกฤตทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมด แปด ครั้งนะครับในรอบ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับจะสังเกตนะครับมหากาพย์ crisis เนี่ยคือสมัย Hamburger Crisis นะครับนำไปสู่เรื่องผลตอบแทนที่ดีและวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยนำไปสู่เรื่องการเกิด วี ไอ มหาศาลของประเทศนะครับผมมีโอกาสทำการเปรียบเทียบนะครับว่าวิกฤต แบงก์ล้มที่สหรัฐนะครับกับที่ยุโรปเนี่ยยังห่างไกลกับสมัย subprime ห่างไกลมากๆนะครับ นักลงทุนสามารถที่จะดูเรื่องการสาเหตุต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับดูเรื่องความเสี่ยงนะครับรวมเรื่องเกี่ยวกับ tail risk นะครับที่เกิดขึ้นทุกมิตินะครับของเรื่องเกี่ยวกับการเกิดวิกฤตรอบนี้เมื่อเปรียบเทียบกับ subprime นะครับ ผมจะเรียนให้ทราบนะครับสถาบันที่ล้มเนี่ยต่างกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่าดูดัชนีชี้ความกลัวนะครับดัชนีชี้ความกลัวเนี่ยนะครับสมัย subprime เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่สมัยนี้ต่ำมากเลยนั่นหมายความว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวไม่ลุกลามไปทั้งระบบนะครับฉะนั้นเนี่ยพอหุ้นลงมาเนี่ยผมผมก็เลยเตือนสตินะครับว่าดูดีๆนะครับจะจังหวะการซื้อดีๆนะครับนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่า สิ่งที่สำคัญคือ ซี ดี เอส spread นะครับ ซี ดี เอส spread หมายถึงว่าตัวอัตราการค้ำประกันต่างๆเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่าดัชนีความกลัวยังไม่ขึ้นนะครับฉะนั้นก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับ มีความแตกต่างนิดนึงนะครับก็คือว่าตอนเกิดวิกฤต subprime เนี่ยค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นแข็งขึ้นทันทีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่วิกฤตรอบนี้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงนะครับผมเลยคิดว่านี่ครับว่าเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยคงไหลเข้าสู่เอเชียในไม่ช้านะครับ นะครับอันนี้นักลงทุนสามารถที่จะมองได้นะครับว่า ความเหมือนความแตกต่างกันยังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญคือ sector ที่ outperform นะครับ หลังวิกฤต Lehman Brothers หรือ subprime เนี่ยพลังงานปิโตรเคมีฟื้นตัวนะครับแต่รอบนี้ผมมองอย่างนี้ครับว่ากลุ่ม Healthcare กลุ่ม Utility เนี่ยจะเป็นตัวที่ outperform ขึ้นมานะครับรวมทั้งสถาบันการเงินที่เข้มแข็งนะครับผมเลยขออนุญาตสรุปงี้นะครับว่าการเกิดวิกฤตแบงก์เนี่ยยังห่างไกลกับสมัยการเกิด subprime นะครับ สิ่งที่เราเห็นในไตรมาสสองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐของเฟดต่างๆเนี่ยใกล้จบขาขึ้นแล้วนะครับอาจจะขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งและใกล้จบนะครับอันที่สองเราเห็น China Recovery นะครับอันที่สามเนี่ยเราเห็น เรื่องของ earning yield gap พอ bond yield ลงนะครับ earning ยังอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย earning yield gap เนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับฉะนั้นเงินก็ไหลเข้าหุ้นนะครับเราเห็นนักลงทุนต่างประเทศเริ่มกลับมาซื้อแล้วนะครับในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวการ recovery ของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับของบ้านเรานะครับ แน่นอนความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องความเสี่ยงของ geopolitical risk นะครับความเสี่ยงของภูมิรัฐศาสตร์นะครับโดยยิ่งการ sanction นะครับ เรื่องการเงินและการตลาดทุนนะครับของจีนของสหรัฐในจีนนะครับ ความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์มีโอกาสลดลงนะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินครัวเรือนของเราเนี่ยนะครับสูงมากนะครับจนกระทั่ง มาตรการ relief มาตรการผ่อนปลนของแบงก์ชาติทั้งหมดไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิด เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่ ยังไม่แน่นอนนะครับ ผมมองเรื่องการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ มีทั้งบวกและลบนะครับเดี๋ยวผมจะเรียนทราบว่าการเมืองมีทั้งบวกและลบอย่างไรนะครับ ครับนี่เป็นภาพสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับว่าจะเห็นปีนี้เนี่ยนะครับว่าหุ้น NASDAQ นะครับหุ้นจีนเนี่ย outperform มานะครับผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าปีนี้เป็นหุ้นที่เรียกว่านักลงทุนจะเลือกสินทรัพย์ allocation เนี่ยแน่นอนต้องเลือกหุ้นจีนนะครับในพอร์ตนะครับทองคำนะครับให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับ ความเสี่ยงของ เอส วี บี Bank เนี่ยนะครับทางแก้อันหนึ่งก็คือการลดดอกเบี้ยนะครับการทำให้bond yield ลดลงนะครับซึ่งสอดคล้องกับการที่เฟดเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะครับจะเห็นจาก bond yield เนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเฟดเนี่ยนะครับก็คือน่าจะ peak เนี่ยนะครับแถวประมาณ ห้าจุดหนึ่งสาม เนี่ยนะครับ Fed Fund Rate จากนั้นก็จะปรับตัวลดลงนะครับ นะครับเงินเฟ้อของไทยนะครับก็ยังต้องมีโอกาสปรับตัวลดลงอีกนะครับนั่นหมายความว่าแบงก์ธนาคารประเทศไทยเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการขึ้นดอกเบี้ยที่ท้ายๆแล้วนะครับอาจจะขึ้นครั้งสองครั้งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับลดลงจริง แต่ว่ายังอยู่ในโซนสูงอยู่นะครับ นะครับเมื่อเราคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสที่ใกล้ peak แล้วปรับตัวลดลงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพนี้ครับว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยนะครับ นะครับในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดทุนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่เฟดลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งเดือน สาม เดือน หก เดือนเนี่ยสังเกต return สิครับเป็นบวกค่อนข้าง ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าหลังเฟดลดดอกเบี้ยหนึ่งเดือนเนี่ยครับผลตอบแทนโดยเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์นะครับสามเดือน หกจุดเก้า นะครับหกเดือนประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ สิ่งที่เรามองนะครับนั่นคือมองภาพตลาดเงินนะครับ เราจะมองภาพเรื่องเศรษฐกิจต่อนะครับ ผมมองอย่างนี้ครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับดูจากการว่างงานของสหรัฐเนี่ยยังอยู่ในโซนต่ำอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยกลับเซอร์ไพรส์ในทางบวกนะครับ ฉะนั้นผมเลยมองว่ายังไม่มี recession ช่วงนี้นะครับ นะครับ ตัวเลข global พี เอ็ม ไอ เนี่ยกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยทั่วโลกนะครับนักเศรษฐศาสตร์เริ่มปรับการคาดการณ์เพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ เศรษฐกิจของยุโรปนี่ครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยเนี่ยถ้าเราดูเรื่อง Service Consumption นะครับที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการบริโภคต่างๆเนี่ยปรากฏว่านะครับ ขึ้นมามากกว่าสมัยก่อนโควิดแล้วนะครับนั่นนั่นคือเหตุผลทำไมว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเอง กลุ่มโรงแรมเองเนี่ยกลุ่มค้าปลีกเองเนี่ยนะครับถึงค่อนข้าง outperform ขึ้นมานะครับ นะครับผมเลยมองอย่างนี้ครับว่าเรามอง target ของ Set Index เนี่ยแถว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ base case เนี่ยก็แถว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็คือแถวนี้นะครับ สิ่งที่เราแนะนำก็คือเรื่องของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ คือปรับพอร์ตนี้ยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องมีโรงไฟฟ้าอยู่ใน portfolio นะครับ เนื่องจากว่าตัว margin เนี่ยของเขาจะดีขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าดูเรื่องการเลือกตั้งนะครับ sector ที่จะ outperform นะครับหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็คือก่อนเลือกตั้ง สอง สัปดาห์ และหลังเลือกตั้ง หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยจะเป็น sector ของพวก media นะครับ healthcare แบงก์นะครับ transportation และ commerce นะครับ นี่คือ based on สถิติเลือกตั้ง สิบ ครั้งย้อนหลังนะครับ